วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ ทุกคนเรากำลังเดินอยู่ตรง Geyser Trail นะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้าโรงแรมของเรานะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปเที่ยวทางฝั่งตะวันตกนะครับของ Yellowstone นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ ซึ่งทางเดินนะครับก็ลมแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตลอดสองข้างทางนะครับ ก็จะมีบ่อกีเซอร์แบบนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยคือ Old Faithful Lodge ที่เราเดินมานะครับ แล้วก็ตรงนั้นคือ Old Faithful Geyser นะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับคือ Old Faithful Inn นะครับ ซึ่งทั้งสองโรงแรมนี้ก็คือจะหันหน้าเข้าหาตรง Old Faithful หมดเลยนะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น Heart Spring นะครับเขาบอกว่ารูปร่างเหมือนหัวใจนะครับ เราอยู่กันที่ Grand geyser นะครับ ซึ่งกำลังปะทุอยู่พอดีนะครับ แต่ที่ Grand geyser นี้นะครับ ก็จะปะทุอยู่ยาวนานมากนะครับ วันนี้ผ่านมาประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังปะทุอยู่เลยนะครับ แต่ข้อดีของ Old Faithful ที่อยู่หน้าโรงแรมเรานะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือตำแหน่งที่ไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยการกะเวลาการปะทุนะครับ Old Faithful เนี่ยจะปะทุทุกๆประมาณ 90 นาทีนะครับ แล้วก็อาจจะบวกลบไม่เกิน 10 นาทีนะครับ แต่ Grand geyser อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องบวกลบไปเป็นหลักชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาดูการปะทุนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Giant Geyser นะครับซึ่งเขาเขียนว่า Giant Geyser เนี่ย ถ้าเกิดว่าปะทุนะครับ ก็จะปะทุยาวนานถึง 1 ชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วก็คือว่าครั้งสุดท้ายที่ปะทุนะครับ คือ มีนาคมนะครับ ทุกคนวันที่ 10 กว่าๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เรามาถึงไฮไลท์ของ Upper Basin Trail แล้วนะครับ ก็คือ Morning Glory นะครับ หลังจากเดินมาประมาณ 1 ไมล์กว่าๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ West thumb geyser basin นะครับ ซึ่ง geyser ที่นี่ก็คือจะต่างกับที่อื่นตรงที่สามารถถ่ายติดวิวทะเลได้ด้วยนะครับ ข้างหลังเราตรงนี้นะครับคือ Black Pool นะครับ แต่ว่าจากที่เห็นนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนตั้งชื่อถึงตั้งแบบนี้นะครับ ถัดมาจากเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเป็น geyser อยู่ในทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่า fishing cone นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับดูแล้วเห็นว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับ ก็จะบอกว่า เอ๊ะ เราเป็นสายมูเตลูนะครับ เรามาโยนเหรียญลงไปกันดีกว่านะครับ ก็จะบอกว่าทำได้นะครับ แต่ว่าโดนปรับนะครับ 5,000 เหรียญนะครับ สหรัฐอเมริกาคิดเป็นเงิน 150,000 บาทนะครับ พูดง่ายๆก็คือจนเลยนะครับ เหรียญเดียวเปลี่ยนชีวิตนะครับ เราเจอน้องกวางนะครับ เรามาถึง Hayden Valley แล้วนะครับทุกคน อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีคนนะครับ ไม่มีสัตว์ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เทียบกับ Lamar Valley เมื่อวานที่มีทั้งแบบไบซันเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่นี่ก็คือดูคนนิยมน้อยกว่านะครับ หรือเพราะยังไม่ถึงเวลานี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฝั่งตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ดูมีสัตว์อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะเท่าเมื่อกี้นะครับ มีเป็นไบซันอยู่ตรงนู้นตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ที่ตรงตีนเขานะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ มีฝูงนกอยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เทียบกับเมื่อวานนะครับ แต่ว่าวิวก็คือค่อนข้างสวยใช้ได้อยู่นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเราอยากดูสัตว์เนี่ยเราควรจะไปที่ Lamar Valley หรือว่า Hayden Valley ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองที่เนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แล้วก็สวยทั้งคู่นะครับ อาจจะไปถ่ายรูปแค่สถานที่เนี่ยก็สวยเพียงพอแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สถานที่ตั้งนะครับ Hayden Valley เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่มากๆ สามารถขับไปได้สะดวกประมาณแค่ 30-1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ แต่ Lamar Valley เนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับของ Yellowstone นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือถนนที่เชื่อมจากฝั่งตะวันตกไปทาง Lamar Valley เนี่ยปิดอยู่นะครับ ถ้าใครจะไปก็อาจจะต้องขับอ้อมนิดนึงนะครับ เช่นไปทาง Mammoth Hot Spring นะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยต้องเสียเวลาในการเดินทางเพิ่มขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆครับ ข้อที่2นะครับก็คือสัตว์ที่เราต้องการจะดูนะครับ ที่ Lamar Valley แล้วก็ Hayden Valley เนี่ยสามารถเห็นทั้งไบซัน grizzly bear แล้วก็นกต่างๆ ได้ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ แต่ข้อดีของ Lamar Valley เท่าที่อ่านมาก็คือสามารถเห็นหมาป่าได้ง่ายกว่าที่ Hayden Valley นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งสองที่นี้นะครับก็ควรจะมาดูตอนช่วงรุ่งสางนะครับ หรือไม่งั้นก็คือเป็นตอนเย็นไปเลยนะครับ เพราะว่าสัตว์จะออกมาเดินเล่นเยอะกว่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เที่ยวสุดท้ายของทริปนี้กันแล้วที่ Yellowstone นะครับ ก็คือ Mud Volcano Area เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า Volcano ของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวโคลนสีเทาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือโคลนภูเขาไฟนะครับ แล้วก็แก๊สนะครับ ก็จะเป็นแก๊สซัลเฟอร์นะครับ ใครที่ไม่เคยดมกลิ่นก๊าซซัลเฟอร์นะครับ แล้วก็สงสัยว่าก๊าซซัลเฟอร์เนี่ยกลิ่นเป็นยังไงนะครับ ก็นิยามง่ายๆเลยก็คือเหมือนกลิ่นตดที่เน่าๆนะครับ ข้างหลังนี้นะครับก็คือ Dragon Mouth นะครับ เขาบอกว่าเหมือนกับมังกรที่กำลังพ่นควัน แล้วก็ข้างในมีเป็นเหมือนน้ำลายกระชอกไปมาอยู่นะครับ เราเดินมาจากข้างล่างตรงนั้นนะครับ ที่จอดรถนะครับ แล้วก็เส้นทางของเราก็ยังอีกยาวไกลนะครับ ทุกคน แต่เราก็จะไปต่อนะครับ เราเจอตัวไบซันอีกแล้วนะครับ นี่ ก็คือเรียกว่าไปที่ไหนก็แทบจะเจอทุกที่เลยนะครับใน Yellowstone นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้มากนะครับ บ่อสีน้ำตาลที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ที่เหมือนคลองแถวบ้านเรานะครับ ก็คือ Black Dragon Cauldron นะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ เคยเป็นป่าอยู่นะครับ แล้วอยู่มันก็บึ้มขึ้นมาเลยนะครับ เป็นตัวบ่อโคลนนะครับ นี่แล้วก็ไม่หายไปอีกเลย ส่วนตรงนี้นะครับคือ Churning Cauldron นะครับ เขาบอกว่ามันร้อนแต่ว่าไม่เดือดนะครับตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเหมือนออนเซ็นหรือเปล่านะ 40 องศาเซลเซียสนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้อุณหภูมิปาไปจะ 80 องศาแล้วนะครับ ก็คือใครลงไปแช่ก็เตรียมตัวสุกได้เลยนะครับ เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ Mud Geyser นะครับของทริป Yellowstone ของเรานะครับ จะเห็นว่าใหญ่มากเลยนะครับ พอๆกับสระว่ายน้ำว่ายน้ำไปกลับได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะเดินทางต่อกันไปที่ซานฟรานซิสโกนะครับ จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้เลยนะครับ เราก็เจอน้องกวางอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ข้างรถแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามีไบซันมาอยู่หน้าเกเซอร์ แล้วก็หน้าโรงแรมของเราเลยนะครับ ใกล้มากๆ ซึ่งตอนนี้นะครับไบซันมันเดินมาใกล้มากนะครับจนผู้ชมก็คือแตกกระเจิงกันหมดแล้วนะครับ